ยิ่งและขอกราบขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกงและทีมงานรวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านที่เห็นความสำคัญของงานประเพณีในวันนี้ที่จัดโดยสมาคมรวมไทยในฮ่องกงซึ่งไม่ได้จัดในกลุ่มเดียวนะคะและถ้าหากว่าไม่ได้รับการร่วมมือจากองค์กรห้างร้านประชาชนรวมถึงสถานหน่วยงานราชการภายในฮ่องกงรวมถึงรัฐบาลเราก็จะไม่มีวันสงกรานต์ไทยเกิดขึ้นในฮ่องกงนะคะและในโอกาสนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นฤกษ์งามยามดีที่พวกเราชาวไทยที่อยู่ในที่นี้นะคะเราจะได้รับคำอวยพรได้รับคำทักทายจากท่านกงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกงและคำอวยพรในวันปีใหม่ให้กับพวกเราค่ะในนามของสมาคมรวมไทยในฮ่องกงอยากจะฟังเสียงปรบมือของพวกเราอีกครั้งว่าวันนี้เรามาเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ไทยที่ได้ขึ้นทะเบียนจากองค์กรยูเนสโกว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของ
ที่เรามีกิจกรรมอย่างสงกรานต์นะครับลอยกระทง วันพ่อนะครับที่ทำให้พวกเราได้มาพบกัน ก็ในช่วงในโอกาสสงกรานต์นี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านนับถือขอให้ทุกท่าน ประสบความ มีพบแต่ความสุขนะครับความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในการทำงานและอยู่ในฮ่องกงนะครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะวันนี้นะคะตำรวจบอกว่าให้เราเล่นน้ำได้แต่ว่าเป็นการเล่นน้ำที่สุภาพนะคะข้างหลังก็ สาดมาตรงนี้นะคะค่ะในลำดับต่อไปนะคะพิธีกรค่ะเชิญ
แม่น้อยคุณแม่น้อย50 เส้นนะคะสหภาพแรงงานแม่จัดการตรงนู้นเลยนะคะ
เขียนเลยนะเขียนดีๆนะครับคนนึงเขียนคนนึงนับนะครับ
ค่ะ
แม่เรียมพรนะหมายเลขครับหมายเลข5หมายเลข5นะครับ
เดี๋ยวเราขยับไปนิดนึงค่อยๆขยับ
ค่อยๆขยับโอเคโอเคโอเค
เล่ร่อนมาแบบนี้แหละ นี่หมายเลขยังเนี่ย หมายเลขยังเนี่ย หมายเลขหนึ่งวะนี่
เลขหนึ่งนะครับมาโอเคต่อไป หมายเลข6ครับ
หมายเลขหก
นางสาวพรศินี
อิลลี่
นะครับนางสาวพรศินี
นะคะ ใครจะ ให้กำลังใจก็มาได้เลยนะคะหมายเลข6ค่ะ
ครับผมต่อไปครับหมายเลข7ครับนางสาวพัชรินครับ
หนึ่งในตองโอนะคะเป็นชายงาม อันนี้เป็นชายงามหนึ่ง
นะ ครับ
เดียวนะคะในผู้เข้าประกวดทั้งหมดเลย
ครับผมต่อไป
นะคะแล้วก็จะมี
ครับ ดูหมายเลข12ครับ เด็กหญิงสุภาวีครับ เด็กหญิงสุภาวีครับ คณะกรรมการนับดีๆนะ
เดี๋ยวผู้เข้าประกวดอยู่ตรงนี้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
โอเคครับเอาต่อไปครับหมายเลข13นางสาวปริตาครับ
ยืนให้ หมายเลข13นะคะใครต้องการให้มาลัยเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ
น้องปริตาครับน้องปริตานะ
หมายเลข 13นะ
ครับ
มาใส่คอตัวเองเลยนึกว่าให้นางงาม
ต่อไปครับหมายเลข14ครับนางสาวธัญรัตน์ครับเชิญครับ
นะ
เดินมาเลยครับโอเคครับเดินมาทางนี้เลยครับนะเดินมาทยอยมานะครับ หมายเลข14นะครับนางสาวธัญรัตน์นะครับใครจะมอบอะไรนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเราทำเวลานะครับ
ค่ะหมายเลข 14
หมายเลข 16ครับต่อไปนะครับหมายเลข 16 ครับภัทราวดีครับ
ค่ะเรียนเชิญ
นะฮะภัทร โอเคนะครับนางงามอยู่กับที่นะครับนางงามอยู่กับที่ครับเรียงตามนัมเบอร์นะครับช่วงนี้เป็นมอบอะไรนะครับขวัญใจ นางสงกรานต์ นะครับอะไรมีผลนะครับอะไรนะครับมีผลนะครับช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่จะมอบอะไรนะครับเชิญได้เลยนะครับนะเราจะไม่ให้นางงามเดินนะครับเพื่อที่จะมีการวุ่นวายนะครับให้ยืนอยู่กับที่นะครับนะครับมอบได้เลยครับมอบได้เลยให้ห้อยแขนได้เลยนะครับคณะกรรมการให้ดูด้วยนะครับถ้าเกิดมาอะไรเยอะแล้วนะครับให้นำคืนที่กองบัญชาการนะครับ นะครับให้คืน ครับเพราะตรงนี้นะครับขอทางเดินด้วยนะครับ ขอทางเดินด้วยนะครับนะฮะจะได้ไม่
喺度影相影相啊！เดี๋ยวนะคะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะสำหรับนะคะท่านใดนะคะที่ยังไม่มีมาลัยให้กับนางงาม
ครับ
นะคะขอเรียนเชิญนะคะ ตรงเต็นท์ประลัมพิธีด้านหลังพิธีกรได้เลยค่ะ
ครับ ในช่วงนี้ก็ นะครับช่วงนี้ก็นะครับเป็นการมอบมาลัยนะครับ มาลัยมีผลนะครับมาลัยนะมีผลนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะฮะ
เจ้าหน้าที่กำลังนับอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงหมายเลข 9สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นนะคะเทพบุตรสงกรานต์นะคะ ประจำปี 2560
เจ็ด
ก่อนโควิดอะโควิดบัตรผู้ขามากโควิดมาทันทีไปก่อนเถอะ ขอบคุณครับ
มาแค่นี้ก็เป็น โอเค
ช่วงนี้เป็นการมอบมาลัยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่
รายการต่อไปครับโอเคนักร้องคนไหนที่บอกเพลงไว้แล้วขึ้นสู่บนเวทีนะครับนักร้องคนไหนที่ไปใส่เพลงมาไว้แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆครับก็เมื่อกี้ให้ไปหนึ่งเพลงที่ไม่มีเพลงนะครับนักร้องคนไหนที่ใส่เพลงไว้แล้วนะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยครับเพราะว่าไม่ได้ระบุชื่อไว้นะครับไม่ได้ระบุชื่อไว้เอาใครพร้อมนะครับนะ